อยากมีบ้านหรือเปล่าครับอยากมีบ้านใช่ไหมเดี๋ยวตามดูคลิปนี้เลยครับผมสวัสดีครับผมเจอกับแตงโมผู้ชายหลายบ้านเพราะบ้านขายหลายหลังกับเพจยุ้ยบ้านเยอะอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมเอาใจลูกค้าที่สอบถามบ้านเข้ามาแถวมินบุรีหทัยราษฎร์นี่ครับวันนี้พามาแล้วที่เลยหมู่บ้านเมืองประชาซอยหทัยราษฎร์35ครับผม วันนี้ครับบ้านของเราที่จะนำเสนอนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศภายในซอยของเราก่อนนี่เลยซอยที่บ้านของเราอยู่เนี่ยคือเงียบสงบมากคุณผู้ชมเห็นไหมดูบรรยากาศรอบๆได้เลยครับนี่พอหันมาปุ๊บก็จะเจอกับบ้านเราหลังนี้เลยครับผมนี่เลยเป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะบอกอีกครั้งหนึ่ง16ตารางวา2นอน2น้ำครับผม renovate ใหม่สวยมากๆเลยเห็นไหมคุณผู้ชมสวยมากสวยจริงตรงปกไม่จกตาครับผมไปเดี๋ยวเราค่อยๆไล่รายละเอียดไปครับนี่เริ่มจากประตูหน้าบ้านนะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนี่เป็นเหล็กกล่องสีดำนะเป็นประตูนี่เลยครับสูงเกือบเท่าโมเนี่ยประมาณคางโมได้ก็น่าจะประมาณสัก160เซนเพราะโม180ก็ถัดมาอีกครับเราก็จะมีการต่อเติมลงรถแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมร่มสบายแดดไม่ส่องก็จอดรถไม่โดนฝนไม่โดนอะไรด้วยสบายเลยแล้วก็ด้านข้างกำแพงเรามีการทำไม้ระแนงให้ไหมคุณผู้ชมนี่เป็นลายแบบทะแยงเหมือนแบบสามเหลี่ยมนะตรงนี้นะให้ทั้งสองฝั่งเลยเพิ่มความเป็นส่วนตัวของบ้านเรา ในส่วนของหลังคาเราก็มีนี่ครับใส่แผ่น PU โฟมกันความร้อนให้พร้อมทั้งนี่มีรางน้ำฝนด้วยนะคุณผู้ชมเห็นไหมติดตั้งไฟดาวไลท์ด้วยแล้วพอไล่ลงมาปุ๊บไล่ลงมานี้ปุ๊บจะเจอกับนี่เลยครับของแถม1เซตนี่เลยแท้งน้ำกับปั๊มน้ำครับผม หมดกังวลครับผมเรื่องการใช้น้ำคือน้ำถึงชั้นบนน้ำแรงสะใจแน่นอนครับนี่ครับแล้วพอไล่มาจากน้ำบนด้านข้างมาเจอด้านล่างครับนี่เราปูกระเบื้องให้ใหม่เห็นไหมคุณผู้ชมทางลานจอดรถเราปูกระเบื้องให้สวยงามเลยพร้อมเลยตรงนี้ครับเทิบเข้ามาอีกนี่เลย ก่อนที่จะเข้าบ้านเราเห็นตรงหน้าต่างหน้าบ้านไหมนี่เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคุณผู้ชมแถมนี่ตรงนี้มีการตกแต่งทำเป็นคิ้วเป็นบัวนี่เป็นขั้นๆด้วยตกแต่งขอบหน้าต่างของเราด้วยนะคุณผู้ชมและกำแพงนี่เราแต่งนี่เป็นไม้เป็นขั้นๆนี้เพิ่มความสวยงามด้วยนะหน้าต่างประตูทุกบานของเราเปลี่ยนใหม่เป็นอลูมิเนียมกระจกอย่างดีครับคุณผู้ชม เข้าบ้านกันเลยครับผม ขอต้อนรับสู่ภายในตัวบ้านครับนี่สวยมากเลยคุณผู้ชมโอ้ว้าวว้าวว้าวเลยครับนี่ครับสวยตรงไหนเลยเริ่มจากที่แรกเลยคุณผู้ชมไหมฝ้าเขาเห็นไหมทำเป็นซ้อร่องไฟซ่อนแล้วนี่ครับดูดีไซน์ของเขาการใช้แบบตกแต่งต่างๆเขาสวยงามมากดูทันสมัยสุดๆครับ ตรงห้องโถงของเรานี่มีการแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะนี่เลยเริ่มจากชิ้นแรกเป็นโซฟาโต๊ะรับแขกฟึบไล่มาจะเจอกับชั้นวางทีวีนะคุณผู้ชมแถมไปให้เลยยกเซตครับตรงนี้ครับต่อมาครับต่อจากโซนนั่งเล่นของบ้านเราก็จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งก็คือเอาไว้ทำที่รับประทานอาหารได้นี้อุ๊ย น่ารักมากเลยคุณผู้ชมกินได้ไหมครับเนี่ยอุ๊ยมันเหมือนของจริงมากเลยอ่ะ <laughs> น่าอร่อยนะเดี๋ยวเด็กผมเชื่อว่าเด็กเห็นนะเด็กต้องลองกัดสักคำบ้างแหละ <laughs> นี่ครับตรงนี้วางโต๊ะทานอาหารให้แถมไปให้แล้วแล้วก็มาทางใต้บันไดก็จะมีห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องนะตรงนี้นะสามารถเปิดประตูได้ ถัดมาครับผมเลยทางขึ้นจากตรงนี้มาอีกก็จะเจอกับห้องน้ำห้องแรกเลยชั้นล่างของเรานี่เข้ามาดูกันเลยครับ โอ้สวยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูการใช้กระเบื้องให้หลากหลายสีสันมากเลยพื้นสีดำผนังสีขาวๆเทาๆนะแล้วตรงนี้ทำเป็นสีเขียวเป็นลายใบไม้นะผมแล้วก็มีการเจาะเป็นซุ้มวางของไว้ให้ชั้นวางเซาะร่องให้สำหรับวางพวกสบู่ยาสีฟันยาสระผมนี่เราไม่ต้องไปเจาะกำแพงซื้อชั้นวางมาเพิ่มนะนี่วางแค่นี้พอๆเหลือๆเลยคุณผู้ชม สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมดครับทุกชิ้นเลยต่อมาจะเป็นในส่วนของหลังบ้านของเราก็เป็นห้องอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากห้องครัวนั่นเองครับนี่เลยว้าวตรงนี้เราทำ built-in ไว้ให้แล้วมีเคาน์เตอร์ให้แล้วเป็นรูปตัว L อันนี้มีการแบบทำเป็นยุบมา step หนึ่งด้วยนะเพื่อให้เป็นแบบวางเตาแก๊สได้พอดีไงคุณผู้ชมอันนี้เราแถมมาให้ด้วยนะมีเตาแก๊สแล้วก็ต้องมี hood ดูดควันใช่ไหมนี่แถมให้เลยอันใหญ่ไปเลยคุณผู้ชมเห็นไหมแล้วก็นี่ครับเราปูกระเบื้องทั้งหมดนะให้พวกเคาน์เตอร์ของเราแล้วก็มีการเก็บขอบด้วย นี่แล้วก็ ทำเป็นชั้นเก็บของไว้ให้ด้านล่างครับตรงนี้ปูกระเบื้องข้างในชั้นเก็บของด้วยนะมีกี่ที่เนี่ย1 2 3เนี่ยเยอะมากเลยประตู3บานนะคุณผู้ชมส่วนผนังเนี่ยเราปูให้เต็มพื้นที่นะไม่ว่าจะเป็นพวกพื้นกำแพงนี่ปูตั้งแต่ข้างล่างจนสุดข้างบนเลยไหมคุณผู้ชมไม่ห่วงเลยนะนี่แล้วพอไล่ไปข้างบนไหมเขามีการทำเป็นฝ้าใสเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับโซนนี้ครับผมส่วนฝ้าทำเป็นฝ้าอย่างนี้นะเป็นฝ้าเซาะร่องคุณผู้ชมเห็นไหม ทำเป็นลายแบบออกสีเปลือกไข่นิดนึงครับผมส่วนมุมซักล้างตะกี้พอดีต้นไม้มันบังอยู่อาจจะไม่เห็นเดี๋ยวโมเลื่อนให้ดูนี่ครับตรงนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมไม่ต้องห่วงนะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลยนี่ตรงนี้มีก๊อกมีท่อให้แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับผม ไปต่อกันเลยดีกว่าสำหรับชั้นบนครับ นี่เลยบันไดเขาจะเป็นบันไดปูนนะคุณผู้ชมเป็นบันไดปูนนะแข็งแรงแล้วก็ทานี่ราวบันไดเป็นสีขาวนี่แล้วก็มีการปูกระเบื้องให้ใหม่ในส่วนตรงนี้ครับผมตรงจุดพักแล้วก็ไล่ขึ้นไปอีกครับตรงนี้จะเป็นแบบทาเป็นสีเทาหมดเลยนะแค่บันได อ้าวมาถึงชั้น2กันแล้ววิแอบเห็นอะไรแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งดูนะเดี๋ยวเพิ่งดูเดี๋ยวพามาดูทีหลังไปดูห้องอื่นกันต่อครับผม นี่เลยเอาห้องน้ำก่อนเลยกันนี่ดูบรรยากาศนี่ ก็จะคล้ายๆกับชั้นล่างนะครับผมสีสันสไตล์ลายเดียวกันเป๊ะเลยนะเห็นไหมแต่ข้างบนจะกว้างกว่านิดนึงเนาะ ไปต่อกันที่ห้องนอนด้านหลังบ้านครับเป็นห้องนี้ครับ สำหรับใครอยากได้ความเป็นส่วนตัวอยู่เงียบๆนะห้องนี้ก็ สบายๆครับเป็นส่วนตัวดีนี่เปลี่ยนหน้าต่างให้ใหม่บานไปเลยเห็นไหมคุณผู้ชม ห้องนี้กว้างนะมันจะมีพื้นที่ตรงนี้อีก นี่เป็นด้วยความที่เป็นห้องนอนหลังบ้านนะเปิดหน้าต่างมาก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยคุณผู้ชม ก็จะเงียบๆนะชิลๆสบายๆครับตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้วางเตียงได้แล้วก็มีมุมตรงนี้ไว้วางตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งได้อีกคุณผู้ชมเห็นไหมมันเป็น2บล็อก2สัดส่วนนี่ต่อมาที่ตอนแรกมาให้ดูนี่ไง ไม่ดูอยากจะเห็นอะไรไหมเรามีของแถมเซอร์ไพรส์ด้วยนี่เลยครับผมหมูน่ารักอ่ะ ชุดเครื่องนอนครับแถมมาให้เลยสำหรับห้องนอน master ของเรานี่หมอนน้องแมวน่ารักด้วยแถมให้เหมือนกันนะเล็กเท่านั้นยังไม่พอมีฝั่งนี้อีกนี่เป็นตู้เสื้อผ้าด้วยแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งนี่ไงคุณผู้ชมเห็นไหม ของแถมครบเซตจัดเต็มเลยครับสำหรับห้องนี้แล้วห้องนี้มีจุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือฝ้าสูงมากคุณผู้ชมนี่ทำให้อากาศปลอดโปร่งมากเลยติดไฟดาวไลท์ให้4มุมเลยตรงนี้ครับแล้วก็ยังมีระเบียงอีกด้วยครับคุณผู้ชม นี่เลยเอาไว้ยืนชิวๆนะ เวลาแบบเย็นๆก็มายืนชิวๆนั่งเล่นตรงนี้ได้คุณผู้ชม นี่แล้วดูครับหน้าบ้านเนี่ย ไม่ได้มีบ้านที่หันหน้าชนกับเรานะ เห็นไหมไม่ได้มีหันชนตรงๆนะ เห็นไหมคุณผู้ชมลมก็เย็นด้วยเห็นไหมจอดรถง่ายด้วยฮะ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้ที่หมู่บ้านเมืองประชาหทัยราษฎร์35 ผม บ้านโซนมินบุรีหทัยราษฎร์นี่เลยกำลังตามหาอยู่นะหลังนี้ก็เป็นหลังที่น่าสนใจหลังหนึ่งครับผมนะอยากนัดชมบ้านติดต่อโมมาที่เบอร์ด้านล่างเลยครับหรือ add ไลน์ก็เหมือนกันนะได้เหมือนกันได้หมดเลย 0855428141 ครับ 0855428141 แตงโมผู้ชายและบ้านเพราะมีบ้านขายหลายหลังยื่นสินเชื่อฟรีและฟรีโอนด้วยนะอ่ะใครที่กำลังอยากหาบ้านนะ ไว้ใจพวกเราได้นะครับ ให้เราเป็นคนช่วยหาบ้านให้ท่านนะ เราจะหาบ้านที่ดีที่สุดให้เลยนะครับผมก็ก่อนจะจากกันไปกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ